เดี๋ยวโอ้ขอบคุณครับ <laughs> คนเดียวเลย
วันนี้เหงาไหมเหงาไหม
พูดอะไรดี
เหงาไหม
เหงา
เหงาไม่เป็นไรเดี๋ยว
ยังนั่งคิดอยู่เลยว่า
จะคุยอะไรใช่ไหม
จะคุยอะไรดีนะ
จอยจอย
ครับ
ดีๆลูก
ได้
พูดถึงงานวันนี้ก่อนเลยเป็นไงบ้างคะวันนี้มางาน
ครับผม ครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่ทางเซราบีนะครับชวนมานะครับผมก็ ตื่นเต้นมากครับผมที่ได้เจอกับทุกคนนะฮะ ครับ
เป็นไงแฟนๆเยอะมากดูดิติดของงานเลย ไอ้รักใครเป็นไง
สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีจ้า ครับผม
อันนี้ถือเป็นวันแรกที่มาเจอเขาหลังจากซีรีส์ออก
ใช่ครับผมเป็นงานแรกเลยครับผมหลังจากซีรีส์ EP 1 on ไปเนาะครับผมก็ กระแสตอบรับดีนะ
มาก
ดีนะครับ EP 1
ตั้งแต่วันที่ดูตอนแรกเลยเนาะ
ครับผมโอ้ยแต่พี่ฟอนพี่บุ๊คเขาน่ารักใช่ไหม
แล้วก็เป็นน้องใหม่เข้ามาในแก๊งเราเหมือนกัน
พี่ ใช่ใช่ครับผม
แต่มีคนบอกว่าเราตกมัมหมี่ได้ตั้งแต่ EP แรกเลยที่
จริงเหรอ โอ้ยขอบคุณขอบคุณนะครับผมก็
เป็นยังไงบ้าง
EP 1ยังออกมาติดเดียวอยู่ <laughs> ติด
ขนาดนิดเดียวไง ขนาดนิดเดียวคุณยัง
นิดเดียว
เอา
ได้
นิดเดียวคน
ติดเดียวแหม
แล้วนะ
เป็นไงบ้าง
แต่ว่า ครับก็
happy
happy <laughs> happy ครับผมดีใจมากๆครับที่ทุกคนชอบ EP 1นะครับผมยังไงก็ฝากดู EP ต่อไปอยู่กันยาวๆอย่างที่พี่ฟอสบอกอะ5 เดือนกับอีก20 วันครับผม
พอมันเป็นซีรีส์เรื่องแรกหลังจากที่เราย้ายมาที่นี่
ครับผม
ความกดดันในการที่แบบเราเฝ้าดูคอมเมนต์แม้เราจะออกมานิดเดียวแต่ว่าได้รับกระแสขนาดนั้นมันขนาดไหน
โอ้ยก็ เอาจริงๆผมนั่งไถ
กดดัน
ดูคอมเมนต์ทุกวันเลย
หรอ
ใช่ใช่ครับผม
มีคอมเมนต์ไหนที่เราอ่านแล้วรู้สึกแบบมันประทับใจมันทำให้เราแบบมีไฟต่อ
จริงๆจริงๆก็มีหลายคอมเมนต์มากครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ชอบในซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับทั้งพี่ฟอร์ดบุ๊กทั้งผมแล้วก็พี่เพิร์ธนะครับแล้วก็พี่จูมาร์คนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับผม
ความกังวลความกดดันมันหายไปไหมพอเห็นแบบการตอบรับจากแฟน
โอ้ยหายไปเยอะมากเลยครับพี่เพราะว่า เอาจริงๆตอนแรกเครียดมากเพราะว่ารู้ไม่คือเราเป็นน้องใหม่ด้วยไงแล้วเรามาคู่กับพี่เพิร์ธเนี่ยเรารู้สึกว่าพี่เพิร์ธเขาคือแบบหุยดาราดังแบบซุปเปอร์สตาร์อะไรอย่างเงี้ยจริงจริงเพราะว่าเรารู้จักพี่เพิร์ธมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้สนิทอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วก็ตอนนั้นบวกกดดันด้วยครับผมแต่พอผลงานออกมา ก็ดีใจครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ชอบผลงานครับ
ตอนนี้เรามีหมักหมี่เพิ่มคนแล้วนะ
นี่ <laughs> ยิ้มอะไรเรายิ้มทำไม
อ่ะให้ส่งมาอ้อนมัมหมี่ไหม
อ๋อ
ให้มัมหมี่ได้ไหมคะ
ครับผมก็ยังไงก็ฝาก ด้วยนะครับผมฝากทุกๆคู่เลยนะครับ
ยังมีอย่างอื่นนอกจากมัมไอ้นอกจากมัมหมี่
<laughs>
มีแฟนสาวไหมมีพี่สาวไหม
เอาจริงๆอยากได้พี่สาวมากกว่า
อ๋อ
<laughs>
ตรงนี้เป็นแม่ได้อย่างเดียว
วัย แถวนี้ก็ไปไกลหมดเลย
โอ้ย ผมออกจะหล่อเท่ขนาดนี้
เออ
ใครบอกผมน่ารักไม่มีหรอก
เอออันนี้คือการันตีโดย
โดยตัวผมเอง
โดยตัวผมเองใช่ครับผม <laughs> เหมือนพี่บุ๊กอะยังไงอะกลายเป็นนรบ น้องลูกบุ๊ก
เออ เออ
บุกกี้บุกกี้
เอออยากรู้ว่าซีรีส์นี้เดี๋ยว EP ต่อๆไปเราจะได้เห็น
ครับผมก
spoil หน่อย
็
spoil หน่อย
ให้ spoil ใช่ปะ เดี๋ยวมันจะหลุดเอานะ
ความบ้า เอาเลยนะ
<laughs>
เออ
ครับก็ เอางี้ดีกว่าช่วง EP แรกๆก็จะเป็น part ของพี่ฟอร์ดบุ๊กก่อนนะก็จะอาจจะมีเพิร์ธแซนต้ามีพี่จูมาร์คมาแซมแซมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รอติดตามนะครับผมรอติดตามรับรองว่าพี่ฟอร์ดบุ๊กเดือดมาก
เออ
นี่พูดแค่นี้เดี๋ยวหลุด
เรารีวิวหน่อยได้ไหมเราเห็น part ของพี่เขาไปแล้ว
เออเขาเป็นยังไง
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ก็อุ้ยรู้สึกว่า ประทับใจเพราะว่าไม่เอาจริงๆรู้สึกว่าพี่ฟอร์ดพี่บุ๊กนี่เล่นเก่งมากรู้สึกว่า ออกมาเป็นธรรมชาติมากๆเลยอ่ะเราดูแล้วเราชอบนะตัวเราเองก็ชอบมากๆครับผมแล้วก็รอลุ้นว่าของตัวเองจะเป็นยังไง
อ่ะแล้วถ้าพี่ผู้พี่จูพี่หมา
คู่พี่จูพี่มาร์คใช่ไหมครับผมก็อุ้ยสองคนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเขาเล่นเป็นธรรมชาติที่สุดอยู่แล้ว
อ่า อ่ะแล้ว
ใช่ไหมแมนโบร
ของเราล่ะเพิร์ธซานต้าเป็นยังไงบ้างคะ
มันจะยังไงคะในความมืดมนแล้วก็ไปแสงสว่างเนี่ยค่ะมันจะดำเนินยังไงดีคะ
<laughs> ก็ มันก็ น่าจะช่วง EP กลางๆเลยครับผมอาจจะเข้าสู่ part ของเพิร์ธแซนต้านะครับก็ เอาจริงๆลากกองล่าสุดที่เราไปเล่นมานี่ เรายังรู้สึกเขินอยู่เลย <laughs> ไม่มันก็เข้าซีนกับพี่เพิร์ธแล้วมันรู้สึกมีความเขินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยมันมี moment หรอ หรอ
ใช่ใช่
อะไรในตัวเขาที่ทำให้เรา
อะไรในตัวเขาด้วยนะ เวลา จ้องตาอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ยังต้านทานไม่ได้หรอทุกวันนี้
มันก็มีเขินบ้างใช่ครับผม
แต่เราเห็นหวานอยู่นะอยู่เบื้องหลังอยู่ในกองเนี่ย มีเต้นมีอะไรอย่างเงี้ยกัน
ก็ ใช่ก็ชวนพี่เพิร์ธเต้นครับว่างๆก็ตกใจเหมือนกันอย่างล่าสุดที่ไลฟ์นี้พี่เพิร์ธเป็นคนชวนผมนะเอาจริงๆนะตกใจปะ
เออ
เดินมา
เธอก็ตกใจหลายเรื่องมากสำหรับเธอมีเธอเข้ามา
<laughs> เดินมา ต้า เดี๋ยวเลิกกองไลฟ์กันหน่อยนะนี่
เธอเป็นตัวทำลายกำแพงมืดมนของเขาไง
ก็ โอ้ยแต่ไม่รู้สิไม่รู้สิ
แล้วเรายังไงเราตอบรับทันทีมีจุกคิดเล่นตัวหน่อยไหม
อ๋อมาก็ตอบรับครับผมก็พี่เขาชวนอะไรก็เราก็อยากสนุกสนุกครับผมอยาก support ครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบพอเราได้ partner ที่แบบมันดูเข้ากัน การทำกิจกรรมหรืออะไรต่างๆ
ครับผมก็เอาจริงๆรู้สึกว่ากับพี่เพิร์ธนี่ง่ายมากเพราะว่าด้วยความนิสัยน่าจะคล้ายๆกันด้วยบางทีมันเลยแบบสนิทกันง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ไปไหนไปกันชวนกันไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่พี่เขายอมไปทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่อีกหนึ่งเวทีที่มันร้อนเหลือเกินที่วันนั้นเราไปพูดกันคือเวทีอะไรนะสกู
สกูสตาร์
ทำไมคะวันนั้นก็ตกมัมหมี่ไปเหมือนกันตอนนี้โกยหมดเลยใช่ไหมคะลูก
เดินหม่ามีเหรอหม่ามีแน่เหรอแน่
แฟนสาวเอาแฟนสาว
ถอดถอดเสื้อกล้ามขนาดนั้นโอ้โหได้มัมหมี่จบเลย
เออเราซุ่มเหรอเราซุ่มหรือว่าเราออกกำลังกายแบบนี้มาอยู่แล้ว
ก็ช่วงนี้ออกกำลังกายครับเพราะว่ารู้สึกว่าอยากฟิตหุ่นครับผมมีแต่คนบอกว่าตัวบางไป
เออ
อะไรอย่างนี้เราก็อยากเพิ่มความหนาของตัวออกมา
เป็นไงคะผลตอบรับใน part ที่เราออกกำลังกายมาแล้วก็เราได้โชว์บน stage
ก็ เห็นรูปร่างตัวเองแล้วก็ดีใจดีใจ <laughs> ใช่แต่สุดท้ายแฟนคลับก็บอกว่าน้องตัวจิ๋วน้องจิ๋ว
เสียงกรี๊ดดังลั่นเลยนะ
<laughs> น้องจิ๋ว
แล้วยังต้องไปเพิ่มอีกไหมคะลูกหมายถึงว่าต้องออกกำลังกายยังมีเป้าหมายอะไร
ครับ
ร่างกาย
ช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่เพิ่มไปมากกว่านี้ครับผมเพราะว่าถ้าเพิ่มไปมากกว่านี้เดี๋ยวจะตัวใหญ่กว่าพี่เพิร์ธเอา
อ่า
นะ
แต่จริงๆร่างทองในความคิดของเรามันอยากเป็นประมาณไหน
ร่างทองเหรอร่างทอง เอาจริงอยากได้ประมาณพี่บุ๊กนะ หุ่นพี่บุ๊ก หุ่นพี่ฟอสอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พี่โป๊เลยเหรอ
<laughs> อาจจะใหญ่ไปนะ
เออ
แต่เรารู้สึกว่า มันแมนดีมันมีความแบบ muscle อะไรอย่างเงี้ยครับผมเราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วส่วนงานเพลงอะคะหลายๆคนก็
ครับงานเพลงใช่ไหมก็ ยังไงก็งานเพลงนี้คิดว่าน่าจะมีแน่นอนครับผมน่าจะมีแน่นอน ครับก็ รอติดตามกันนะครับฝากด้วยนะครับผม เร็วๆนี้
แต่วันนั้นหลายคนก็เซอร์ไพรส์กับแบบทักษะการร้องการเต้นของแบบแซนต้ามากเลยนะ
โอ้ย ขอบคุณนะครับผมก็น่าจะอยู่ที่เสียงจากทุกคนแหละว่าแบบอยากให้มีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าพี่ให้สมมติถ้าให้โอกาสทำเพลงอยากทำเป็นแนวไหน
อืม เอาจริงๆถ้าทำเพลงใช่ไหม
ซิงเกิลแรกของเราเลยอยากเป็นแนวไหน
อยากเป็นแนวเต้นแบบเดือดๆนะครับ เต้นแบบ
เหมือน stage วันนั้นเลยอะนะ
เดือดเบอร์ไหนอ่ะ เราอยากสู้เพลง Secret ของพี่เพิร์ธได้
โอ้
นี่
เขาเพิ่งเดบิวต์เราจะโค่นเขาเลยทันที
ไม่ก็มา เวลาไปออกงานคู่จะได้มีโชว์คู่ไง
อ่า
แบบความเดือดพอๆกันอะไรอย่างนี้
โอเค
เออ
อ่ะสุดท้ายแล้วมีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆไหมคะ
ครับผมก็ ซีรีส์ Perfect 10 Liner นะครับสายรหัสเทวดานะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมตอนนี้ออนไป EP 1แล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์นะครับเวลา 20:30 นนะครับทาง GMM 25 นะครับแล้วก็ดูได้พร้อมกันทั่วโลกทาง YouTube นะครับ GMM TV Official นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม
ค่ะ อินเสิร์ตค่ะ